สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Nutpinto วันนี้เรามาพบกับคลิปรวมมิตรเกมผีสั้น อัดแน่นไปด้วยเกมอินดี้สยองขวัญสั้นๆ สอง เกมครับ เกมแรกน่ากลัวเลยฮะ มีชื่อว่า Lost Child ความยาวประมาณ สิบสอง นาที เรื่องราวของเด็กที่หายสาบสูญเขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยเป็น demo ซึ่งคุณเนี่ยใส่หูฟังนะ แล้วคุณจะได้รับภาษาสัมผัสแห่งความสยองขวัญอย่างเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าพร้อมแล้วไปดูครับว่า Lost Child มันเกี่ยวกับอะไร ภาพดีเลยไม่ได้ไม่ใช่เกมไก่กาละเล่ ภาพสวยมากเลยอะ ถ้าไม่บอกไม่รู้นะครับว่าเป็นแบบอินดี้ เพราะว่าน่าจะใช้ Unreal Engine ไฟว์ ในการสร้างครับ โอเค แต่เรื่อง performance อาจจะมีแบบแรกๆ ตึงๆ นิดนึง ภาษารัสเซียปะวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนอะไรไม่รู้นะ เพราะว่าภาษาปฏิทินเนี่ยไม่รู้เลยจริงๆ เรา น่าจะอยู่ที่บ้าน เราเพิ่งกลับมาบ้านนะคิดว่านะ เพราะนี่เป็นประตู ประตูหน้าบ้านเรานะ เราก็เลยต้องเดินเข้าไปในนี้ใช่ไหม เปิดเข้าไป โอ้โห แล้วสภาพบ้านแบบ เละเทะนิดนึงอะครับ คือ ขยะเต็มพื้นเลย แล้วพื้นนี่มันเปียกหรือมันมันเฉยๆเนี่ย ไม่แน่ใจนะ มันเงาเงาแวบๆเนี่ย อ่ะ ในบ้านเนี่ยมีเสียงแบบหลอดไฟจีๆอยู่ ผมไม่รู้ว่า เกิดอะไรขึ้น ผมว่าพื้นน่าจะมันเฉยๆ ไม่ได้เปียก ไม้ปาเก้ เวลาประมาณ สามทุ่มห้าสิบเก้า นะครับ ซึ่ง ในบ้านเนี่ยจะมีรูปพ่อแม่ลูกอยู่ รูปพ่อแม่ลูก เอกสาร ใบแจ้งหนี้หรือเปล่า แล้วก็พวกบุหรี่ เศษบุหรี่เต็มไปหมด แล้วก็มียานะครับ สองสาม กระปุก ก็จะเป็นพล็อตของครอบครัวที่มีความเครียด ในรูปพ่อแม่ลูกเมื่อกี้มีเลขห้าอยู่ในรูปด้วยนะ ผมสังเกตเห็นนะ แต่ไม่รู้ว่าจะ เกี่ยวข้องอะไรกับเกมหรือเปล่านะครับ ที่บ้านจริงๆอะวะ แม่งเป็นบ้านทรงลึกมากเลยเนี่ย รูปเหรอ ตรงนี้มีรูปภาพอีกแล้วครับ พ่อแม่ลูก บนโต๊ะอาหาร แล้วก็มี ผู้หญิงแก่ๆอีกคนนึง ไม่แน่ใจว่าคืออะไร โทรศัพท์ที่ถูกเปิดทิ้งไว้ ไดอารี่ หรือสมุดอะไรสักอย่างที่ไม่มีอะไรเขียน มีเทป ตรงกำแพง นี่อะไรอ่ะ นี่ตู้เหรอ ตู้ดำๆนะครับ นี่ก็มีรูปของเด็กสองคน สามทุ่มห้าสิบเก้าอ่ะ มีประตูอีกบานนะครับ ประตูนี้ก็มีแบบ มีรูเอาไว้ส่องเหมือนกัน ฟิชอายนะ อันนี้เหมือนบันไดขึ้นข้างบน แต่มืดตื้อๆเลย แล้วเราไม่มีไฟ ให้เดินขึ้นไป เดินได้แค่นี้ครับ มันตัน อืม ผมต้องหันหลังเดินนะ เพราะหันหน้าเราจะไม่เห็น อ่ะ ทีนี้เราก็เลยตัดสินใจเดินไปต่อครับ ค่อนข้างมั่นใจว่าจะเป็นเกมลูปแน่นอน เนี่ย เราก็กลับกลับมาที่เดิมที่เราเคยเดินแต่ว่าประตูเนี่ยถูกเปิดไว้หมดแล้วครับ มีอะไรเปลี่ยนนะ อุ้ย เวลาเปลี่ยนเป็นสี่ทุ่มครับ Lost Child เด็กหายอ่ะต้องเกี่ยวกับเด็กในรูปแน่เลยครับถ้าอนุมานจากชื่อเกมอ่ะนะ เสียงโทรศัพท์ครับ รับดูก่อน แต่มันกดรับไม่ได้นี่ดิ ไม่มี cursor หรืออะไรที่กดโทรศัพท์ได้เลยครับ ซูมเหรอ
Andrew,
อ๋อต้องซูม
hi. Have you checked your schedule?
อังเดรสวัสดี ได้เช็ค ตารางหรือยังเตรียม
Hurry up and get ready.
พร้อมได้แล้วนะ
You have to host four birthday parties this month.
วันนี้ต้องจัดปาร์ตี้ถึงสี่งานเลยนะในเดือนนี้ นี่เราเป็นผู้รับจัดงานปาร์ตี้วันเกิดเหรอครับ แล้วเราชื่ออังเดรนะ เท่าที่ได้ยินนะนะโอเคนี้ต้องซูมถึงจะ trigger แปลว่าเราน่าจะทำธุรกิจเกี่ยวกับการจัดวันเกิดให้เด็กๆ คือฝรั่งอ่ะเขาชอบมีอาชีพนี้ แบบมาจัดงานวันเกิดให้หน่อยที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย party planner ประมาณนี้ป่ะ อืมงั้นเด็กที่ว่าเด็กหายนี่แม่งเกี่ยวกับเราปะวะ เราไปลักพาตัวลูกใครปะเนี่ย กุญแจซูมแล้วไม่ได้อะไรนะครับ เรามีตารางการจัดวันเกิดถึงสี่งานในเดือนเดียวเลยนะ ถือว่าสัปดาห์ละ สัปดาห์ละคนนะอะก็ถือว่าตารางงานแน่นอยู่นะ อืม แล้วรอบนี้บรรยากาศแปลกๆครับ เสียงมันหนักๆ รวมถึงประตูก็ปิด แต่ทีนี้ยังเปิดอยู่เลยฮะ มืดไปปะ มืดไปปะ ไฟฉายปะ เวลาบ่ายสองเหรอ ฮะ เสียงเหี้ยเนี่ย เก็บไฟฉายขึ้นมาได้ไหม อิว เอ้า นี่ไงแล้วลูกผู้ชายแม่งกลายเป็นโจ๊กเกอร์ตัวตลกครับ ผมว่า คือเราก็มีครอบครัวของตัวเอง แล้วเราทำหน้าที่เป็นแบบ เหมือน เออ เหมือนตัวตลกในงานงานวันเกิดเด็กอะไรเงี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรากินยาเยอะมาก อารมณ์เหมือนแบบ คนทำอาชีพแบบเนี้ยบางทีมันจะมีความ ป่วยทางจิตนิดนึง อุ้ย เชี่ย เหมือนต้องให้ความสุขคนอื่น แต่ตัวเองไม่มีความสุขอะไรเงี้ย ไอ้เหี้ยแล้วอะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นนะครับ อะไรภาษารัสเซียอะไรวะเนี่ย อุ้ย วันเกิด จูเลียแปดขวบวันที่สิบแปดอีราเจ็ดขวบวันที่ยี่สิบห้าเซอร์เก้ห้าขวบวันที่หนึ่งซาชาสี่ขวบวันที่แปดกุมภาเวลาสิบโมงนี่คือตารางงานสี่งานที่ว่านะครับ เฮ้ยเสียงเฮ้ย เอ้า เอ้าเฮียกูโดนอะไรได้ไงเนี่ย เอาแตกเฉย What กูโดนได้ไงวะเราช้าไปเหรอหรือยังไงครับ กูวิ่งแล้วนะทั้งนั้นนะ เฮียโดนผีได้ไงวะเมื่อกี้ โอ้ย เรียนประชาชนทุกท่านรายงานเด็กหายเริ่มปรากฏมากขึ้นในเมืองของเราส่วนใหญ่จะเกิดที่สถานีรถไฟใต้ดินลิคชายาดูเหมือนทุกคนจะเห็นนะครับว่ามีเด็กได้ปฏิสัมพันธ์กับผู้ชายคนหนึ่งเราทำการสืบสวนต่อไปครับพยานบอกว่าก่อนเด็กจะหายไปเด็กได้ทำการเฮ้ย เด็กได้ทำการปฏิสัมพันธ์กับผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นผู้ใหญ่ครับ ไอ้เหี้ยแล้วกูตายได้ไงเนี่ย มาจากไหนเนี่ยเอาดีๆดิไม่เห็นมีตัวอะไรในทางเดินเลยแม่งแปลว่าเราช้ามากไม่ได้นะเกมนี้เราต้องรีบไปว่ะ เชี่ยโดนหักคอสองรอบแล้ว บ้าบอนะ โดนตัวตลกหลอกไปฆ่าปะเนี่ยแล้วกูคือตัวตลกตัวนั้นหรือเปล่า วิ่งแล้วไอ้เหี้ย ไปเลยดีกว่าครับ ไปเลยดีกว่าอยู่แล้วโดน อย่ายืนนิ่งๆอ๋อเขาบอกว่าอย่ายืนนิ่งๆ ยืนนิ่งๆไม่ได้ ยืนนิ่งๆไม่ได้ก็วิ่งดิเฮีย อย่ายืนนิ่งๆ อะไรอะ แต่ทำไมฉันถึงจำหน้าพวกเขาได้
Citizens. Reports of missing children have surfaced again in the city. The latest incident occurred at the Likaya railway station. Witnesses stated they saw a child accompanied by an adult male. Investigators urge everyone
สัตว์จะโดนผีเล่นอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย
Attention. Dear citizens. Reports of missing children have surfaced again in the city. The latest incident occurred at the Likaya railway station. Witnesses stated they saw a child accompanied by an adult male.
หมายความว่าไงวะ
Investigators urge everyone to remain vigilant.
ขึ้นข้างบนได้ไหมล่ะ ไม่ได้ไง ก็ต้องไปแล้วป่ะ เชี่ย อย่ายืนนิ่งๆ กูก็ไม่ได้ยืนนิ่งๆแล้วไง ทำไมกูไม่พ้นจากตรงนี้สักทีวะ ฉันไม่ได้อยากจะทำแบบนั้น พวกเขามาหาฉันเอง หมายถึงอะไรวะ ไม่ได้อยากจะทำ พวกเขามาหาฉันเอง มีคำพูดบนกำแพงนะครับ แล้วตรงนี้ก็มีอีกอันนึง แกมันไอ้ขี้ขลาด เหี้ยวะเนี่ย หมายถึงเด็กๆอะเหรอ เด็กๆมาหาเองเงี้ยเหรอ เราเป็นฆาตกรฆ่าเด็กวะเนี่ย เด็กๆไว้ใจฉันเกินไป คิดว่าฉันเป็นเพื่อน พวกเขาไม่น่าอยู่ที่นี่กับฉัน ฉันเหมือนพ่อพวกเขา เหี้ย เด็กๆเชื่อใจเราเหรอ แกมันไอตัวอ่อนแอ ข้อความเต็มเลยครับ กูเห็นข้อความหมดแล้วนะ เฮียยืนนิ่งๆก็ไม่ได้ ให้กูเดินอีก แล้วกูเดินไปเจอเฮียเนี่ย โอ้เสียง ชิบหายเอ้ย อะไรวะเนี่ย อย่าหันหลัง ไม่หันได้ไงมันตันน่ะไอ้เหี้ย เหี้ยประสาทหลอนมาแล้วเนี่ย มีไปไม่ได้ครับ มึงเสียงมันรอบตัวหมดเลยเนี่ย ปล่อยกูไปเถอะ เฮ้ย ปล่อยกูไป สัตว์ล็อกอีก อะไรวะเนี่ย ปล่อยกูไปจากที่นี่เหอะ เฮ้ย เอา มึงบอกสิบสองนาทีนี่มันเกินแล้วนะปล่อยกูไปได้แล้ว อ๋อถูกแล้วจบแค่นี้ to be continue ครับ คือมันก็เป็นมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฆาตกรตัวตลกเนี่ยแหละที่ทำงานเป็นเป็นตัว entertain ในงานวันเกิดเด็กแต่ว่าเหมือนจะไปฆ่าเด็กไม่รู้ได้สาเหตุอะไรนะคือตัวเกมก็ยังไม่ได้เฉลยปมอะไรมากเพราะนี่เป็นแค่ demo แต่ดูแล้วน่าจะมีปัญหาทางจิตแล้วไอ้ที่เกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมน่าจะเป็นเหมือนแบบภาพหลอนในในจิตใจตัวเองที่แบบยังวนเวียนอยู่กับหลายๆเรื่องเสียงเด็กเสียงอะไรไม่รู้แต่มีผู้หญิงอ่ะเป็นผีผู้หญิงอ่ะมาฆ่าเรามี Steam page นะครับคือถ้าใครอยากให้พี่นัทเล่นต่อหรืออยากดูตัวเต็มเนี่ยเขาบอกว่า coming soon ยังไม่มาเร็วๆนี้แต่คือส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าระบบเกมมันค่อนข้างแบบงงๆมานิดหน่อย อืมมันแบบบังคับให้เราห้ามยืนนิ่งแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องพยายามหาอะไรสักอย่างโดยการยืนนิ่งๆเพื่อซูมด้วยเพราะฉะนั้นก็อ่ะเกมสั้นเกมแรกประมาณนี้ Lost Child เป็นตัวอย่างเกมที่จะมาในเร็วๆนี้นะครับเกมที่สองไปดูกันเลยชื่อเกมว่า Red Finger นิ้วแดงแรงฤทธิ์มันเป็นเรื่องราวของลิฟต์ตัวหนึ่งทุกคนกับนิ้วของเราที่เป็นสีแดงแบบนี้ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเราเขียนสมัครงานเข้าไปในตำแหน่งที่ต้องทำงานอยู่ในสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งหนึ่งและเราก็ได้รับการเข้าทำงานแล้วเรียบร้อยด้วยยินดีด้วยนะพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยคุณจะได้เริ่มงานที่นี่แล้วก็ ทำใจดีๆไว้การทำงานที่นี่ปลอดภัยอย่างแน่นอนกรุณาเซ็นเอกสารเพื่อเป็นการยอมรับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้เพื่อความปลอดภัยของเราด้วยขอบคุณที่อ่านนะจริงๆไม่ต้องอ่านหรอกอ่ะอีกอย่างหนึ่งเราอยากจะขอโทษสำหรับความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นในลิฟต์ของเรามันมีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับปุ่มเพราะฉะนั้นเราจะต้องกดค้างนานๆเลยกว่าจะทำให้ลิฟต์ทำงานได้ อ่ะกรุณาพิมพ์ลายนิ้วมือเพื่อมาตรการรักษาความปลอดภัยของเราครับ เราก็พิมพ์ลายนิ้วมือลงไป คือทำงานที่นี่ไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าลิฟต์มันเหมือนต้องกดค้างนานหน่อยฮะแล้วภาพเท่มาก เป็นแนวแบบ เรโทรนิดๆลายเส้นแบบ พิกเซล หน่อยๆเนี่ยนะลิฟต์ที่กูจะไปทำงานหรือเปล่า เนี่ยลิฟต์ เอ่อ ลิฟต์นี้มีความหนักถึงสามกิโล กดค้างไว้ให้ดีแล้วกัน ฮะ สามกิโลเลยนะ อันนี้อะไร อันนี้เป็นสวิตช์สำหรับปิดไฟ ต้องกดค้างไว้เพื่อปิดไฟ อาจจะมีประโยชน์ก็ได้ และนี่อะไรครับ เป็นน้ำที่เย็นมาก เอาไว้ล้างนิ้ว อ๋อแบบปวดนิ้วอย่างเงี้ยเหรอ กดแล้วก็มาแช่เพื่อบรรเทาอาการปวดแล้วเนี่ย นี่เป็น rubber goose ห่านยาง เพื่ออะไรอ่ะ กูทำทำไมเหรอ อ่ะโอเค เดี๋ยวลองกดลิฟต์ดิ จะไปทำงานแล้ว อึ๊บ หนักจังเลย แล้วเราต้องลงไปนานแค่ไหนอ่ะ อ่ะกดแช่ไว้ อ๋อ เป็นลิฟต์ที่ต้องกดค้างตลอดถึงจะลงอะครับ แล้วต้องกดแบบด้วยน้ำหนักสามกิโล เราก็จะเมื่อยนิ้วอะเนาะ มือเราเริ่มไม่ไหวแล้วครับ แล้วก็บรรเทาด้วยนี่ อ๋อ โอเค แล้วกูมีห่านไว้ทำไมวะ ใกล้จะถึงที่ทำงานกูยังชั้นไหนวะเนี่ย เฮ้ย ทำไมสั่นจังอะ เมื่อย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  ขอแช่นิ้วหน่อย สถาบันวิทยาศาสตร์อะไรวะเนี่ย แม่งอยู่ใต้ดินด้วย โอ้ เมื่อยนิ้วแท้ ลิฟต์ห่าอะไรวะเนี่ย กดจนเมื่อยนิ้วทุกคน ว่าแต่ทำไมต้องปิดไฟด้วยวะ มาถึงแล้วครับที่ความลึกหกสิบเมตร โอ้ยจะทำงานที่ปวดนิ้วแท้ อึ๊บ ที่นี่มีอะไรให้ผมทำครับเนี่ย เออเหมือนจะมีรหัส จี หนึ่ง ห้าศูนย์เก้าสี่เจ็ดสอง นี่ชั้น จี หนึ่ง ใช่ไหม ห้าศูนย์เก้าสี่เจ็ดสอง โอเค ห้า ศูนย์เก้าสี่เจ็ดสอง ถูกต้อง ไม่ยากนี่งาน เหมือนจะต้องไปตามลิฟต์ชั้นต่างๆ แล้วก็ กดรหัสนะครับ ซึ่งในมือเรามีกระดาษหลายชั้นมากๆ ไปกันต่อหรือพอแค่นี้ <laughs> เกมนี้ดูแบบบันเทิงกว่าเมื่อกี้นะ เมื่อกี้แม่งดูทรมาน ต่อไปก็เก้าสิบ ไม่รู้อะเชี่ยนี่ไง อ๋อ ต้องปิดไฟ ถ้าสั่นปุ๊บต้องปิดไฟครับ เกต โอ้แต่การกดปิดไฟค้างก็คือเมื่อยนิ้วเหมือนกันนะครับ นิ้วเราจะแดงเหมือนกันจากการกดปิดไฟด้วย ทุกปุ่มอ่ะมีน้ำหนักสามกิโลหมด เพื่อความปลอดภัยแม่งต้องแช่น้ำบ่อยๆแล้ว เพราะว่า เกิดไอตัวนั้นมาเราก็ต้องกดค้างอีก น่าจะร้อยยี่สิบนะรอบนี้ เอาให้ถึงไปเลย ยังเหรอ ร้อยสามสิบเหรอเนี่ย ร้อยยี่สิบแล้วยังไม่ถึงครับ ร้อยสามสิบโอเค เอ้ยปวดนิ้วปวดนิ้ว ต่อไปชั้น เอ็ม หก สี่สามศูนย์เก้าหนึ่งสอง งานไม่ยากนี่หว่า ใครๆก็ทำได้นะงานแบบนี้ ต่อไป กูแช่นิ้วรอเลย กูมีเป็ดไว้ทำไมก็สงสัยใช่ไหม ชั้นแรกเจ็ดสิบ ชั้นสองร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ กลัว กลัวมีเรื่อง มืดจัง มืดจัง เอ๊ะ เอ๊ะ มันสั่นแปลกๆนะ ร้อยห้าสิบแช่ทีหนึ่งแล้วกัน ทีละสิบ แช่ทีละสิบ กระดึบกระดึบไปเรื่อยๆ งานนี้รีคูดคนที่นิ้วแข็งเท่านั้นนะครับ สี่เก้า เจ็ดสามศูนย์หนึ่งหกห้า หนึ่ง หก ถูกต้อง นี่กูลงมาลึกเหมือนกันนะเนี่ย ร้อยเจ็ดสิบกว่าเมตรแล้วนะ ร้อยเจ็ดสิบกว่าเมตรนี่ก็ถือว่าเท่ากับตึก สูง โหหลายสิบชั้นแล้วนะ ตีไปชั้นละสามเมตรอ่ะ เย้ย แม่งคือตัวอะไรวะเนี่ย แม่งเหมือนไดโนเสาร์แต่แม่งเป็นหุ่นยนต์ไอ้เหี้ยนิ้วกูไม่ไหวแล้ว ปวดมาก พอแล้วมือมือไม่ไหวแล้ว โอ้ยแข็ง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 เจ็บเจ็บเจ็บมือสั่นหมดแล้วเนี่ย โอ้ทรมานทรมานทรมานต้องแช่น้ำเย็น ลงไปที่ความลึก สองร้อย ต้องมีสองร้อยห้าสิบรอบนี้ เฮ้ยข้างล่างมีตัวเลขแปลกๆว่ะคืออะไรวะ ศูนย์ศูนย์สองศูนย์คืออะไรวะ กูแช่นิ้วก่อนเลยเฮีย อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่วะเนี่ย โอ้โหแล้วทาง ฮะปุ่มขึ้น ยี่สิบวิเหรอ หรืออะไรอึ๊บ ฮะ โอ้ยเชี่ยกดแล้วต้องวิ่งกลับปะเนี่ย ชิบหาย วิ่ง สองหนึ่ง แล้วไงอะ เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย อุ้ยแล้ว น้ำนี่หว่าใช่ไหมข้างล่างน้ำท่วมครับน้ำกำลังขึ้น โอ้โหแล้วต้องกดหนีน้ำครับตอนนี้ รีบไปรีบไปจากที่นี่ครับ เมื่อกี้น้ำมันท่วมขึ้นมา รอดไหมอะ Red Finger เก่งมาก คุณทำงานเสร็จแล้วในวันนี้ไว้เจอพรุ่งนี้นะ โอ้ไม่เหรอคุณจะเลิกทำงานจากที่นี่แล้วเหรอเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะ ปะโถเอ้ยทำไมไม่ทำงานที่นี่ต่อแล้วนิ้วแดงหมดแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเกมสยองขวัญแนวกดลิฟต์ค้างนะครับจริงๆถ้าเขาใส่ element อื่นๆที่มันทำให้เกมเล่นยากกว่านี้ก็จะสนุกนะจริงมันเป็นคอนเซ็ปต์ที่ดีแล้วนะครับแค่อาจจะมีปุ่มเยอะกว่านี้หรือมีอย่างอื่นที่มากกว่าไอตัวไดโนเสาร์เนี่ยโผล่มาเนี่ยผมว่าเกมน่าจะจึ้งอยู่แบบผีอะไรโผล่มาที่เราต้องเงียบหรือเราต้องซ่อนหรืออะไรเงี้ยน่าจะระทึกอยู่นะฮะโดยเฉพาะ phase สุดท้ายถ้ามีอะไรที่มันแบบดูตื่นตาตื่นใจน่ากลัวเร้าๆหน่อยนะจะจึ้งมากแต่ผมชอบอยู่นะคอนเซ็ปต์แบบนี้นะต่อยอดได้นะครับยังไงก็จบเรียบร้อยสำหรับรวมมิตรเกมผีสั้นในวันนี้นะสำหรับ Lost Child กับ Red Finger นะครับใครอยากดูเกมสั้นๆแปลกๆเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้เยอะเดี๋ยวพี่รวมมาเป็นรวมมิตรเกมผีสั้นให้เล่นให้ดูอีกนะวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ทางช่องนัทปิ่นโตนะจ๊ะหกโมงเย็นทุกวันมีคลิปสยองขวัญอย่างแน่นอนวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ